จ้าพี่น้องจ้าพี่น้องพี่น้อง ข่อยก็มีสวนคือกัน ข่อยหดสวนข่อยเชิญข่อยสวนข่อย สวนข่อยพุ่น ข่อยก็มีสวนนะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศสวยๆ ค่ะ วันบรรยากาศสวยนะคะ ดอกโป๊ยเซียนก็สวยนะคะ ดอก จ้าพี่น้องจ้าพี่น้องพี่น้อง ข่อยก็มีสวนคือกัน ข่อยหดสวนข่อยเชิญข่อยสวนข่อย สวนข่อยพุ่น ข่อยก็มีสวน เชิญจ้า นี่เป็นจ้า สวยไหมสวยไหม สวย สวนแม่เพ็ญก็สวยเหมือนกันจ้า สวนนะคะสวยๆ นะคะแม่เพ็ญก็มีค่ะ มีสวนเหมือนกันนะคะ ต้นไม้สวยๆ บรรยากาศสวยๆ ค่ะ พุทธาวันก็สวยค่ะนะคะ พุทธาวันก็สวยค่ะ พุทธก็สวย ต้นไม้ก็สวย ต้นไม้ก็สวยแต่คนก็สวยใช่ไหมคะ คนก็สวย ท้องฟ้าสวยๆ นะคะ จะพาชมวิวสวยๆ ภูกินหมากนะคะ ภูกินหมากนะคะ ชมภูกินหมาก ร่ำรวยเงินทองจ้า ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยเหมือนกันนะคะ ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยนะคะ สวยมากเหมือนกันนะคะ สวยไหมคะ ดอกโป๊ยเซียนก็สวยนะคะ ดอก จ้าพี่น้องจ้าพี่น้องพี่น้อง ข่อยก็มีสวนคือกันข่อยหดสวนข่อยเชิญข่อยสวนข่อย สวนข่อยพุ่น ข่อยก็มีสวนมารดต้นไม้เหมือนกันจ้านะคะนะ รดต้นไม้สวยๆ ขึ้นเป็นค่ะนะคะ รดต้นกันจ้า รดต้นไม้สวยๆ นะคะ บ้านติดทางนะคะนะ บ้านติดทาง โชคลาภนะคะ วันนี้ วันที่วันดีๆ เป็นวันที่โชคดีนะคะ เป็นวันพระ วันนี้เป็นวันพระนะคะนะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอให้เธอ ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยเหมือนกันนะคะ ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยนะคะ สวยมากเหมือนกันนะคะเช่นกันจ้า ต้นไม้สวยๆ นะคะ บ้านติดทางนะคะนะ บ้านติดทาง ร่ำรวยเงินทองจ้าก็สวยนะคะ ท้องฟ้าก็สวย วันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีๆ นะคะ วันนี้เป็นวันที่ดี วันแห่งโชค สวยไหมคะ ดอกโป๊ยเซียนก็สวยนะคะ ดอกสวยคือกันนะคะเด้อ สวยคือกันนะคะเด้อ รดก่อน รดต้นไม้ก่อน วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ฝนไม่ตก จ้าพี่น้องจ้าพี่น้องพี่น้อง ข่อยก็มีสวนคือกันข่อยหดสวนข่อยเชิญข่อยสวนข่อย สวนข่อยพุ่น แล้วก็มีสี เช่นจ้า นี่เป็นจ้า สวยไหมสวยไหม สวยสวยแม่เพ็ญก็สวยเหมือนกันจ้าสวนสวยเหมือนกันค่ะต้นไม้สวยๆ คุดชาววังของแม่เพ็ญสวยไหมคะคุดชาววัง คุดชาววังนะคะคุดชาววังของฟ้าก็สวยนะคะท้องฟ้าก็สวย วันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีๆนะคะวันนี้ เป็นวันที่ดี วันของโชคนะคะสวยๆนะคะแม่เพ็ญก็มีค่ะ มีสวนเหมือนกันนะคะต้นไม้สวยๆบรรยากาศสวยๆหมากสวยๆนะคะ จะพาชมวิวสวยๆภูกินหมากนะคะ ภูกินหมากนะคะ ชมพูกินหมากขอให้ทุกท่านจงมีแต่โชคดีมีชัยนะคะอายุวัณโณสุขังพลัง จ้าทุกๆท่านนะคะขอให้เฮงๆสวยที่ก่อนนะคะเด้อ สวยที่ก่อนนะคะเด้อรดก่อนรดต้นไม้ก่อน วันนี้ฝนไม่ตกนะคะวันนี้ฝนไม่ตกต้นไม้สวยๆเช่นกันนะคะ ต้นไม้สวยๆที่เพนสวย สวยไหมคะท่านผู้ชมนะคะ พุทธาวังไม่ถึงก็สวยนะคะโอ้ยสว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 ยเช่นกันนะคะสวยๆนะคะ บรรยากาศสวยๆงามๆค่ะนะคะ เพื่อนส้มให้ไม่ด้วยค่ะชมให้หน่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนจ้าไม่ถึงกัน สวยไหมสวยไหม สวยสวยแม่เพ็ญก็สวยเหมือนกันจ้าสวยไม้สวยๆเช่นกันนะคะ ต้นไม้สวยๆดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยเหมือนกันนะคะ ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยนะคะสวยมากเหมือนกันนะคะ ร่ำรวยเงินทองจ้าเช่นกันจ้า ติดต้นไม้สวยๆนะคะบ้านติดทางนะคะ บ้านติดทาง ดอกโป๊ยเซียนก็สวยนะคะโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนโอ้ยโป๊ยเซียน ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยจ้านะคะ ต้นไม้สวยๆเช่นกันนะคะ ต้นไม้สวยๆต้นไม้สวยๆเช่นกันนะคะ ต้นไม้สวยๆค่ะ พุทธาวังก็สวยค่ะนะคะ พุทธาวังก็สวยค่ะ เป็น พุทธาวังก็สวยนะ ดอกโป๊ยเซียนของแม่พิมก็สวยเหมือนกันนะคะ ดอกโปยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยนะคะ สวยมากเหมือนกันนะคะ สวยๆเหมือนกันค่ะ ต้นไม้สวยๆ คุดชาววังของแม่เพ็ญสวยไหมคะ คุดชาววัง คุดชาววังนะคะ คุดชาววังของแม่สวยๆเหมือนกันค่ะ ต้นไม้สวยๆ คุดชาววังของแม่เพ็ญสวยไหมคะ คุดชาววัง คุดชาววังนะคะ คุดชาววังของแม่สวยคือกันนะคะเด้อ สวยคือกันเด้อค่ะเด้อ รดก่อน รดต้นไม้ก่อน วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ฝนไม่ตก ต้องมารดต้นไม้เหมือนกันจ้านะคะ รดต้นไม้สวยๆ เช่นกันค่ะนะคะ รดต้น ดอกโป๊ยเซียนก็สวยนะคะ โป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียน โอ้ย โป๊ยเซียน ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยจ้านะคะ ต้นไม้สวยๆ เช่นกันนะคะ ต้นไม้สวยๆ ร่ำรวยเงินทองจ้า สวยๆ เหมือนกันค่ะ ต้นไม้สวยๆ คุดชาววังของแม่เพ็ญสวยไหมคะ คุดชาววัง คุดชาววังนะคะ คุดชาววังของแม่ ดอกโป๊ยเซียนก็สวยนะคะ โป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียน โอ้ย โป๊ยเซียน ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยจ้านะคะ ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยเหมือนกันนะคะ ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยนะคะ สวยมากเหมือนกันนะคะ ต้นไม้สวยๆ บรรยากาศสวยๆ เช่นกันค่ะ เห็นท้องฟ้าสวยๆ ด้วยนะคะ เห็นท้องฟ้าสวยๆ ต้นไม้นะคะ สวยๆ นะคะ แม่เพ็ญก็มีค่ะ มีสวนเหมือนกันนะคะ ต้นไม้สวยๆ บรรยากาศสวยๆ ร่ำรวยเงินทองจ้านะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศสวยๆ ค่ะ วันบรรยากาศ ดอกโป๊ยเซียนก็สวยนะคะ โป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียน โอ้ย โป๊ยเซียน ดอกโป๊ยเซียนของแม่เพ็ญก็สวยจ้านะคะ ชมต้นไม้สวยๆ บรรยากาศสวยๆ เหมือนกันนะคะ เห็นไหม ดอกโป๊ยเซียนแม่เพ็ญก็สวยนะคะ ดอกโป๊ยเซียนสวยจ้า เช่นกันจ้า ต้นไม้สวยๆ นะคะ บ้านติดทางนะคะ บ้านติดทาง ร่ำรวยเงินทองจ้า สวยๆ นะคะ บรรยากาศสวยๆ งามๆ ค่ะนะคะ เพื่อนส้มให้เลยด้วยค่ะ ชมให้หน่อยนะคะ เพื่อนๆ นะ มารดต้นไม้เหมือนกันจ้านะคะ รดต้นไม้สวยๆ เช่นกันค่ะนะคะ รดต้น มารดต้นไม้เหมือนกันจ้านะคะ รดต้นไม้สวยๆ เช่นกันค่ะนะคะ รดต้นหมากสวยๆนะคะ จะพาชมวิวสวยๆภูกินหมากนะคะ ภูกินหมากนะคะ ชมภูกินหมากมารดต้นไม้เหมือนกันจ้านะคะ รดต้นไม้สวยๆเช่นกันค่ะนะคะ รดต้นพุดก็สวยต้นไม้ก็สวย ต้นไม้ก็สวยแต่ คนก็สวยใช่ไหมคะคนก็สวย ท้องฟ้า ดอกโป๊ยเซียนของแม่พิมพ์ก็สวยเหมือนกันนะคะ ดอกโป๊ยเซียนของแม่พิมพ์ก็สวยนะคะ สวยมากเหมือนกันนะคะแม่พิมพ์สวย สวยไหมคะท่านผู้ชมนะคะ พุทธาวังแม่พิมพ์ก็สวยนะคะโอ้ยสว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 ยเช่นกันนะคะต้นไม้สวยๆเช่น